วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะกูดกันสามวันสองคืน
เขาบอกว่าที่นี่น้ำใสและสวยมากเลย
โอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะได้ขึ้นลำใหญ่ แต่ที่แท้เป็นลำเล็กสีฟ้านี่เอง เราต้องลงไปเลย ลงไปขึ้นเรือเลย
บอกเขาบอกว่านั่งนานหนึ่งชั่วโมง นั่งสปีดโบ๊ทผมปิวเลยวิวถึงสักท
ถึงแล้วเกาะกูดพาราไดซ์บีชรีสอร์ทโอ้ที่นี่สวยมากเลย
ี
น้ำทะเลใสมาก
ก็ไม่รอช้าไปกินน้ำก่อนเลยน้ำใสมากๆ
มาถึงเราก็ต้องไปกินข้าวก่อนอู้ไกลมากเลยตั้งสิบสองกิโลโอ้โห เวียนหัวกว่าเรืออีก สัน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 เราจะไปกินร้านนุชชี่กัน
เข้าไปก็มีหมู่บ้านเยอะเลยเราถึงร้านแล้วร้านอยู่ตรงนี้นี่เองมีปลาหลายตัวเลย
กินเสร็จแล้วเราก็จะไปเล่นน้ำกัน เย้
ตอนแรกก็ต้องทากันแดดก่อนนะครับที่นี่ร้อนมากมาก
ชุดว่ายน้ำเราก็เตรียมมาพร้อม แว่นตาเราก็เตรียมมาพร้อม ลงน้ำเลย
โอ้โหน้ำใสมากไม่เคยเห็นน้ำที่มันใสอย่างนี้มาเลย
พื้นไม่ชันด้วย น้ำก็ไม่ลึก อู้เล่นได้สบายเลย อู้ดูสิใสมากเลยมองเห็นปลาเลย ผมก็เลยจัดดำน้ำไปหนึ่งชุด นี่ดำน้ำโชว์ นี่ขึ้นมาก็แสบตานิดหน่อย กินน้ำทะเลไปห้าอึกเลย เค็มมาก โอ้โห อย่างเค็มเลย โอ้โห ไม่อร่อยเลยอะอย่างเค็มเลย ขึ้นมาก็พักก่อน
จากนั้นแล้วก็ไปเล่นน้ำที่โรงแรมต่ออู้น้ำลึกมากเลย ต้องไปใส่ชูชีพมาถึงลงเลยนะ
สระใหญ่มากอู้มีสระเล็กให้ว่ายด้วยว่ายสนุกมาก บุ๋มบุ๋ม หลังจากที่เราเล่นสระน้ำเบื่อแล้วเราก็ลงวิ่งลงทะเลแล้วก็ไปเลยอู้เล่นทะเลอีกรอบวาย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 ตีขาไปเรื่อยๆตีขาไปเรื่อยๆตีขาไปเรื่อยๆ ผมเบื่อทะเลก็ไปเล่นสระพอเบื่อสระก็ไปเล่นทะเล โอ้โหสลับไปเรื่อยๆ จังหวะนี้กระโดดบูม แล้วเราก็ไปเล่นสระต่อ แล้วเราก็ล้างตัว ล้างตัวก่อนเข้าสระ พอล้างตัวเสร็จ รออะไรล่ะ ขึ้น เอาลงน้ำไปเลย แล้วก็ขึ้นมา แล้วเราก็ลงไปอีก ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วก็เลยต้องไปพักก่อนแล้วก็ หิวมากก็เลยต้องมากินข้าวก่อนโอ้วันนี้ข้าวกินกับ ตับย่างแล้วก็พาไปพายเรือคายักโอ้สนุกมาก นั่งชิวๆเลย โอ้ผมไม่ได้พายเลยพายไม่เป็นที่นี่มีพพายคายักฟรีด้วยนะ
ตกกลางคืน
ตอนกลางคืนแล้วก็ไปจับหาปูลมกัน ยังไม่เจอสักตัวเลยเนี่ย โอ้ยทำไมมันลำบากอย่างนี้ เฮ้ยเราจะเจอแล้ว เฮ้ยมันอยู่ไหน เย้ได้มาแล้ว
โอ้
อะ
โอ้ยตัวนี้หนีบโคตรแรงอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ว้าว
แรงไหม
ตัวใหญ่มากๆโอ้โห
วิ่งไล่ไง ปูลมปูลม
ใหญ่มาก
ตื่นเช้ามาเราลงมาเล่นทรายเห็นอะไรก็ไม่รู้ก้อนดำๆนึกว่าเป็นเศษขยะที่แท้เป็นปลาโอ้โหปลาเยอะมากนี่ผมก็จับปลามาได้ด้วยเนี่ยปลาน่ารักมากตัวเล็กๆเลยโอ้โห ลงปล่อยทะเลได้ ลงธรรมชาติไปแล้ว
เพื่อนเราเจอหอยเม่นด้วย แต่ระวังไปเหยียบมันมันเจ็บนะครับ
ก่อนจะกลับบ้านเราก็ต้องไปเล่นทะเลให้เต็มอิ่มเลยกินน้ำทะเลให้มันชิ้นๆแล้วก็ต้องต้องรีบกลับบ้านต้องกินให้เยอะๆเก็บสะสมไว้ให้เยอะๆแล้วเราก็จะได้กลับบ้านบ้าน วิววันนี้คลื่นแรงมากโอ้โห คลื่นอย่างแรงเลยอ่ะหลังจากนั้นสภาพก็เป็นอย่างนี้แหละครับกลับบ้าน ฝากกด subscribe ให้อองตองด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ